สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมเด้อจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้สาวพิกุลสิพามาตัดคะน้าค่ะ พี่น้องคะ เมืองใบคะน้ากับหน้าสาวพิกุลซ้ำๆกันเลย สาวพิกุลสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสู่ลูกกินเนาะค่ะ แล้วเราไม่มีผักเราก็จะมาเอาคะน้านี่แหละจ้ะ คะน้ากรอบๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า พุ้นน่ะพี่น้อง เมืองกรอบๆอ่อนๆเลยเด้ค่ะนี่ เห็นแต่ว่าเพิ่นอันนี้เนาะค่ะ เพิ่นกรอบเด้อพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ กรอบมากพุ้นน่ะ เพราะว่ายังอ่อนอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นอุดมสมบูรณ์ เพิ่นก็เลยใบใหญ่พี่น้อง พุ้นน่ะ มาเมืองทางนี้ ป๊าด พี่น้องจ๋า เมือง อ่อนมากเนาะค่ะ อ่อน อ่อนคักพี่น้องนี่ อ่อน อ่อนอ้วรั่ว สองใบมึง แต่หลายนึงเนาะจ้ะ ปลูกกินเองเนาะจ้ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไร ว่าบ่ใส่บุญบาปก็ใส่อยู่จ้ะ ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยอันมูลไก่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ป๊าด ใหญ่คักอีหลีว่ะ อึ๊บ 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 นี่ น้องเมือง ที่ต้องใส่ตะข่ายแบบนี้ เพราะหยังวะติ คันบ่ใส่ตะข่ายนี่ อันนกพิราบเพิ่นกินหมดนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็เลยต้องใส่เนาะค่ะ อุ้ย เหง้าเพิ่นใหญ่คักเด้พี่น้อง เพิ่นน่ะ ใหญ่มากมายเนาะจ้ะ ต้นน้อยๆก็มีอยู่จ้ะนี่ ถ่ายผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวมันยากเนาะพี่น้อง บ่มีผู้ถ่ายให้ แต่ว่าก็ปลูกหลายอย่างได้จ้ะ ปลูกสลัดนำทางล่างนี่เมืองพี่น้อง สลัดก็เก็บกินเรื่อยๆเนาะจ้ะ มีผักสลอกสลัด มีอันหลายอย่าง อันนี้ก็มันฝรั่งจ้ะนี่ มันฝรั่งเนาะค่ะ นี่พี่น้อง หน้าฮ้อนนี่ อุ้ย ดี ปลูกผักกินเองเนาะจ้ะ แต่ว่าหน้าฮ้อนอยู่อังกฤษมันบ่โดน คันว่ามีหน้าฮ้อนตลอดปีไคละจ้ะ บ่ต้องซื้อผักเขาเจ้ากินเนาะจ้ะ ปลูกกินเอง ปลอดสารพิษ ใบใหญ่ด้วยมั้งค่ะ โอ้ย สะออน สะออน อีพ่ออีแม่ข่อย พุ้นนะ บ่มีเงินมีทอง มีหยอดเหรียญอวดคือเพิ่นดอกจ้า มีแต่ผักงามๆนี่แหละพี่น้อง เอามาอวดเนาะจ้า <laughs> ส่ำนี้ก็ดีใจภูมิใจคือกันแหละพี่น้องพุ้นนะ เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่สุดยอดพี่น้องจ้า เป็นยังไงคะ งามบ่จ้า งามบ่จ้า เอาวางไว้นี่ก่อน เอานี่ผักสลัดตัวนี้ เออ เพิ่นใหญ่แล้วตัวนี้ อันนี้ก็ผักสลัดปลูกเองจ้ะพี่น้องจ้า เอาวางไว้นำกันอยู่นี่ มีสองสายพันธุ์ปลูกพันธุ์นี้ด้วยนะคะนี่ อร่อย กินกับน้ำพริกนี่สุดยอดนะแกเอ้ย โอ้ย ยังคะแนนนี่ได้หักแล้ว <laughs> พี่น้องมึงจ้างามคัก อันนี้แขนงเพิ่นเนาะค่ะ แตกออกมา กะสีขาวยากน้อยนึง เพราะว่าเฮ็ดอันนี้ต่ำเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่อยๆไป เดี๋ยวสิเหยียบอันนั้นเนาะจ้ะ เหยียบสลัด เก็บสลัดไปด้วย เอาไว้กินกับป่นกับแจ่ว กับก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บค่ะ ผักอันนี้กินสดๆนะคะนี่ สลัดปลูกเองจ้า วางไว้นำกันอยู่นี่ เอ้ย เห็นบ่จ้ะนี่ พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย เสียงอีพ่ออีแม่ข่อย กรอบๆอ่อนๆพี่น้องมึง โอ้โห สุดยอด โอ้ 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 โอ้ย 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 น้องมึง ใหญ่ๆเลย อันนี้ตัดแค่แปลงเดียวเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อีกแปลงหนึ่งกำลังสิไปตัด แต่ว่าตัดหมดนี่ก็กินบ่หมดดอกจ้ะ จะเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านด้วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จ้า จังใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิไปเฮ็ดกับคงกับข้าวเนาะค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ เสียงนกพี่น้อง นกเพิ่นมาร้องเพลงให้ฟัง หัวก็กระเซาะกระเซิงนิดนึงพี่น้องจ๋า ทำสวนเนาะค่ะวันนี้